ทีนี้เนี่ยต่อมมีท่อค่ะ เวลาเขาสร้างสารใช่ไหมคะ มันก็จะมีท่อเนี่ยไปเปิดยังอวัยวะเป้าหมาย แต่ว่าสำหรับต่อมไร้ท่อนะคะ หรือว่า endocrine system เนี่ย เวลาที่เขาสร้างสารมาแล้วอะค่ะ มันไม่มีท่อที่แบบว่าเฉพาะเจาะจงเพื่อไปเปิดยังเป้าหมาย เขาก็เลยจะต้องเดินทางไปกับอะไรคะ เดินทางไปกับระบบไหลเวียนเลือดนั่นเอง อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบต่อมไร้ท่อกัน โดยเราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ อันแรกเนาะก็คือเป็นในส่วนของ mechanism ค่ะ mechanism เนี่ยก็คือกลไกของฮอร์โมนนะคะ อันที่ 2 ก็คือเราจะไปเรียนรู้ว่า endocrine gland หรือว่าต่อมไร้ท่อของเราเนี่ยค่ะ ในร่างกายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วแต่ละที่เนี่ยเขามีการผลิตฮอร์โมนชนิดไหนบ้าง เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย ไปเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนาะ endocrine system นะคะ endocrine system ก็คือเป็นระบบต่อมไร้ท่อ ระบบต่อมไร้ท่อนะคะ ซึ่งเขามีหน้าที่สร้างสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น chemical signal ค่ะ หรือว่าเป็นสัญญาณทางเคมี จริงๆ เราก็มีชื่อเรียกเขาอย่างเฉพาะเจาะจงเนาะ เราสามารถเรียกเขาว่าฮอร์โมนค่ะ โดยไอ้เจ้า endocrine system หรือว่าฮอร์โมนเนี่ย เวลาสร้างแล้วเนาะ มันจะไปกับระบบไหลเวียนเลือดค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีท่อ ไหลไปกับระบบไหลเวียนเลือด ระบบไหลเวียนเลือด ทีนี้นะคะคำถามต่อมาก็คือว่า เฮ้ย แล้วมันไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะเป้าหมายได้ยังไง เพราะว่าเวลามันไปกับระบบไหลเวียนเลือดเนี่ย มันไปทั่วร่างกายเลยใช่ปะอ่ะ ดังนั้นนะคะก็คือว่าการที่มันสามารถออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงกับเป้าหมายได้เนี่ย เพราะว่าการทำงานของฮอร์โมนเนี่ยจะต้องอาศัย receptor หรือว่าตัวรับที่จำเพาะค่ะ อาศัยตัวรับเนาะ ตัวรับเนี่ยเราใช้คำศัพท์คำว่า หรือว่าเราเรียกเขาว่า receptor ค่ะ อาศัย receptor ที่ specific หรือว่าจำเพาะนั่นเอง โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของการจำแนกฮอร์โมนเนี่ย เราสามารถจำแนกเขาอะค่ะ ตามเรียกว่าchemical structure หรือว่าโครงสร้างทางเคมี หรือว่าองค์ประกอบทางเคมีได้ค่ะ ถ้าเราจำแนกแบบนี้ค่ะ เราจะสามารถจำแนกฮอร์โมนได้เป็น 2 ประเภท ประเภทแรกคือเปปไทด์ฮอร์โมนค่ะ เปปไทด์ฮอร์โมนก็คือเป็นฮอร์โมนที่มีองค์ประกอบพื้นฐานนะคะ มาจากสารจำพวกโปรตีน หรือว่าเป็น amino acid เนาะ ส่วนสเตียรอยด์ฮอร์โมนใช่ไหมคะ สเตียรอยด์ฮอร์โมนก็คือเป็นฮอร์โมนที่มีองค์ประกอบพื้นฐานเนี่ยมาจากลิพิดค่ะ หรือว่าไขมันนะคะลูก ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของเปปไทด์ฮอร์โมนกันก่อนเนาะ คือเปปไทด์ฮอร์โมนนะคะเขาก็มีองค์ประกอบย่อยๆเนี่ยก็คือเป็น amino acid ค่ะ โดยเปปไทด์ฮอร์โมนนะคะ คือเราอะจำเป็นต้องรู้และก็ต้องแยกให้ออกด้วยเนาะว่าฮอร์โมนชนิดไหนมีองค์ประกอบเป็นเปปไทด์หรือว่าฮอร์โมนชนิดไหนมีองค์ประกอบเป็นสเตียรอยด์เพราะว่ามันมีผลต่อกลไกการออกฤทธิ์ค่ะ มาอย่างนี้เนาะ คืออย่างแรกเลยค่ะ เด็กๆจะต้องรู้ว่าไอ้เจ้าเปปไทด์ฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบทางโปรตีนใช่ไหม แล้วโปรตีนนะคะไม่ละลายน้ำอ๋อ sorry โปรตีนเนี่ยละลายน้ำแต่ไม่ละลายในไขมันเนาะ พอมันไม่ละลายในไขมันใช่ไหมคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็ส่งผลให้ตัวมันเองเนี่ยไม่สามารถเดินทางผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ เลยผ่าน cell membrane หรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์อะค่ะไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือว่าการทำงานของเปปไทด์ฮอร์โมนหรือที่เราเรียกว่า non steroid hormone นะคะเขาจะมี receptor หรือว่าตัวรับอะค่ะอยู่บริเวณผิวของ membrane พี่ใช้คำว่ามี receptor อยู่ที่ผิวเซลล์เนาะ ทีเนี้ยค่ะ เวลาที่เจ้าเรียกว่าเปปไทด์ฮอร์โมนหรือว่าฮอร์โมนที่เป็นองค์ประกอบทาง มีองค์ประกอบพื้นฐานก็คือเป็นพวกโปรตีนนะคะเขาจะทำงานแบบนี้ลูก ก็คือว่านี่เลยเริ่มจากตัวนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมาจับกับ receptor เสร็จแล้วเขาก็จะทำการส่งสัญญาณค่ะ เราอ่ะจะนับสเตียรอยด์อ่ะเราจะนับโปรตีนตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น first messenger ค่ะ เวลามันมาจับใช่ไหมคะ เวลามันมาจับกับ receptor เนี่ย มันก็จะมีการส่งสัญญาณเป็นเรียกว่า second message อะค่ะ อันแรกเนาะ อันเรียก อัน เดี๋ยวนะคะ โอ้ พี่เขียนผิด sorry sorry messenger ครั้งแรกเนาะ ตอนที่เรียกว่าโปรตีนฮอร์โมนมาจับอะค่ะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น first messenger ต่อมาเวลาที่เขาจับกับ receptor ใช่ไหมคะ มันจะเกิดการทำงานที่เรียกว่าเป็นลำดับขั้นตอน หรือที่เราเรียกว่าเป็น cascade ค่ะ หลังจากจับกับ receptor จะส่งสัญญาณไปเรื่อยๆพี่ใช้คำว่าจะส่งสัญญาณต่อเป็นทอดๆเนาะ ซึ่งการส่งสัญญาณต่อค่ะ เราเรียกเขาว่าเป็น cascade cascade โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ มา มันก็จะส่งสัญญาณต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปแบบนี้ค่ะ เด็กๆสังเกต นี้เลยเนาะ มันจะเป็นวงจรไล่มาแบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ จนสุดท้ายเนี่ย มันก็ไปออกฤทธิ์ยังอวัยวะเป้าหมายได้ ทีนี้นะคะ เจ้าเรียกว่าโปรตีนฮอร์โมนเนี่ย มันมาจากตรงไหนบ้าง ยกตัวอย่างเนาะ ก็คือจะเป็นพวกอะไรมั้งคะ จริงๆแล้วเปปไทด์เราสามารถย่อยเขาอะค่ะ ได้เป็นอันเล็กอีก ก็คือเป็นพวกเอมีน แล้วก็เป็นพวกเปปไทด์ ถ้าเป็นเอมีนนะคะ ถ้าเป็นเอมีนเนี่ย สิ่งที่เป็นองค์ประกอบเขาก็คือเป็นไทรอกซีน อะดรีนาลีน แล้วก็นอร์อะดรีนาลีน อันนี้พี่ยกตัวอย่างเนาะ ไทรอกซีน ฮอร์โมนไทรอกซีน แล้วก็ฮอร์โมนอะดรีนาลีน แล้วก็ฮอร์โมนที่ชื่อว่านอร์อะดรีนาลีนค่ะ ส่วนฮอร์โมนที่เป็นเปปไทด์เนี่ย ก็อย่างเช่นอินซูลินค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ มาต่อเลย ต่อมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่สเตียเอาแบบนี้ก่อน เอาการออกฤทธิ์ก่อน เนื่องจากว่าไอ้เจ้าโปรตีนฮอร์โมนนะคะ หรือว่าเปปไทด์ฮอร์โมนเนี่ย การออกฤทธิ์เขาอะค่ะ คือว่าเขาอะเวลาจับที่ผิวเซลล์ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะทำการส่งสัญญาณต่อ ซึ่งการส่งสัญญาณของเขาเนี่ย เรียกว่าออกฤทธิ์ได้รวดเร็วมาก ดังนั้นกลไกการออกฤทธิ์ของเรียกว่าโปรตีนที่เป็นฮอร์โมน หรือว่าพี่ใช้คำว่าเปปไทด์ฮอร์โมนเนาะ มันจะออกฤทธิ์ได้เร็ว แล้วก็มีเรียกว่ามีอายุสั้นนะคะ คือออกฤทธิ์มาแป๊บเดียวปุ๊บก็หายไปเลย Rapid แปลว่าเร็วเนาะ เร็ว แต่ว่า short life ออกฤทธิ์เร็วแต่ว่าอยู่ได้ไม่นาน อย่างเช่นว่าไอ้เจ้าอะดรีนาลีนตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นเรียกว่าเป็นฮอร์โมนที่หลั่งมาเวลาเราตกใจหรือว่าเราตื่นเต้นเนาะ สมมติว่าเด็กๆตื่นเต้นนะคะ คือมันหลั่งเลยอะลูก แบบเนี้ย แล้วพอเราหายตื่นเต้นปุ๊บ โอเค มันก็หายไป มันไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย เราตื่นเต้น แล้วอีก 5 นาทีแบบอะดรีนาลีนเพิ่งหลั่งมา อะไรแบบเนี้ยลูกไม่ใช่ เนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยสำหรับเจ้าเปปไทด์ฮอร์โมน อ่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยเนาะสำหรับสเตียรอยด์ฮอร์โมนหรือว่าฮอร์โมนที่มีองค์ประกอบพื้นฐานเนี่ยเป็นจำพวกไขมันนะคะอ่ะเราจะมีรายละเอียดของเขาดังต่อไปนี้ ก็คือว่าอย่างแรกพอมันเป็นไขมันใช่ไหมแสดงว่ามันละลายในไขมัน สามารถละลายในไขมันได้ พอมันสามารถละลายในไขมันได้แสดงว่าอะไรลูก แสดงว่ามันสามารถที่จะเดินทางผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ เพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์ของเราเนี่ยมีลิปิดหรือว่าไขมันเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอมันผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ใช่ไหม มันสามารถเดินทางไปยังบริเวณไหนรู้ได้รู้ไหมลูก ก็คือสามารถเดินทางไปยังนิวเคลียสได้ ดังนั้น receptor ของเขาอะค่ะ จะอยู่ที่บริเวณผิวของนิวเคลียสนั่นเอง พี่ใช้คำว่า intranucleus เนาะ อ่ะแบบนี้ค่ะ receptor อยู่ที่นิวเคลียส แล้วลูกดูนะคะว่าข้างในนิวเคลียสมันมี genetic material หรือว่ามันมีสารพันธุกรรมอยู่ใช่ไหม แล้วเจ้าสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ย มันสามารถที่จะเรียกว่าเดินทางผ่านเข้าไปได้ ทำให้สเตียรอยด์ฮอร์โมนนะคะ มีกลไกการออกฤทธิ์เกี่ยวข้องตั้งแต่ในระดับยีน กลไกการออกฤทธิ์เนี่ยค่ะก็คือเรียกว่ามีผลตั้งแต่ระดับยีนเลยทำให้มันเกิดอะไรขึ้นรู้ปะการออกฤทธิ์ของมันน่ะจะแตกต่างจากเปปไทด์ฮอร์โมนคือมันออกฤทธิ์ช้าค่ะนานมากกว่าที่เรียกว่าสเตียรอยด์ฮอร์โมนตัวหนึ่งอ่ะจะสามารถทำงานได้แต่เวลาออกฤทธิ์แล้วอะค่ะเขาจะเรียกว่าทิ้งเอฟเฟกต์ของเขาอะไว้ได้นาน พี่ใช้คำว่า slow but long life เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อสอบเติมคำกันก่อนนะลูกนะ อ่ะ อย่างแรกเลย give an example of chemical signal and their responsibility จริงๆ chemical signal ในร่างกายของเราอ่ะมีหลากหลายเยอะแยะเลย พี่ยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นฮอร์โมน หน้าที่ของฮอร์โมนเนี่ยก็คือช่วยเรียกว่าควบคุมการทำงานของร่างกาย ควบคุมการทำงานของร่างกายค่ะ แล้วก็ chemical signal อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือฟีโรโมน ฟีโรโมนก็เป็น chemical signal เหมือนกันนะคะลูก แต่ว่าฟีโรโมนเนี่ยมีไว้เพื่อ สัตว์อะค่ะเขาใช้ในการสื่อสารระหว่างสปีชีส์เดียวกัน สื่อสารภายในสปีชีส์เนาะ หรือว่าสื่อสารภายในกลุ่มอะค่ะลูก ทีนี้ต่อมานะคะ ต่อมาเขาบอกว่า what are difference between exocrine and endocrine gland ก็คือว่าสำหรับ exocrine เนี่ย เวลาสร้างสารแล้วอะค่ะ จะมีท่อไปเปิด หรือเรียกง่ายๆเนาะว่าเขาคือต่อมมีท่อ ส่วน endocrine ก็คือต่อมไร้ท่อ แบบนี้เลย อ่ะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่า compare ให้เปรียบเทียบระหว่างเปปไทด์ฮอร์โมนแล้วก็เป็นในส่วนของสเตียรอยด์ฮอร์โมน อ่ะ มาเลยค่ะ อันแรกเลยเนาะ receptor ก่อน receptor ค่ะ เปปไทด์ฮอร์โมนจะอยู่ที่ผิวเซลล์ ก็คือ extracellular receptor แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยมันจะเป็น intracellular receptor ใช่ไหมคะ เพราะว่า receptor ของเขาเนี่ยอยู่ภายในก็คือนู่นอยู่ในนิวเคลียสเลย การละลายน้ำอ่ะ การละลายน้ำถ้าเปปไทด์ฮอร์โมนเนี่ยเขาจะสามารถละลายน้ำได้ พอละลายน้ำได้ปั๊บ มันไม่สามารถที่จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ แต่ว่าสำหรับสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าละลายในไขมันเนาะ ละลายในไขมันค่ะ ก็คือผ่าน cell membrane ได้ ยกตัวอย่างสเตียรอยด์ฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนที่สร้างมาจากบริเวณไหนคะ อัณฑะรังไข่ต่อมหมวกไตชั้นนอก ต่อมานะคะก็คือถ้าเป็นไขมันเนาะไข่โอ้ย sorry sorry พี่ผิดไปแล้วพี่ผิดไปแล้ว อันนี้จะต้องมาอยู่ตรงนี้จ้ะ อัณฑะรังไข่ต่อมหมวกไตชั้นนอกอย่าเพิ่งทุบพี่นะ อย่าเพิ่งทุบพี่อ่ะ color เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็น color ให้ สีม่วง โอเคค่ะ อย่าเพิ่งทุบพี่ อ่ะ อันเนี้ยถ้าเป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนาะ มันจะสร้างมาจากอัณฑะรังไข่และต่อมหมวกไตชั้นนอก แต่ถ้าเป็นไอ้เจ้าเปปไทด์อะค่ะ มันก็จะสร้างจากบริเวณไหนเอ่ย ตับอ่อนก็ได้ค่ะ อินซูลิน ต่อมหมวกไตชั้นใน แล้วก็ไทรอยด์อย่างเช่นไทรอกซีนอะเนาะ